ผู้โดยสารเปิดประตูมา ผู้โดยสารก็ตกใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเงินอยู่เต็มเบาะหลังหมดเลย ตกใจแล้วขึ้นมาก็เลยช่วยกันนับฮะแล้วผมก็เลย แจ้งมาสถานีวิทยุสวพเพื่อจะนำส่งคืนนะฮะ
52,000ค่ะ
52,000 บาทนะคะ ใช่ไหมคุณมนตรี
ใช่ครับ 52,000 บาทครับ52 ใบ
52 ใบนะคะ 52,000 บาท
โอเคไหมคะ
ขึ้นมา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้โอ้ป้าหาเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆของคนตัวเล็กๆในสังคมแต่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ เรียกว่าชื่อเสียงของประเทศไทยขจรกระจายไปทั่วโลกด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความมีจิตใจที่งดงามของคุณมนตรีแซ่ตั้ง คุณมนตรีแซ่ตั้งเป็นโชเฟอร์แท็กซี่ขับรถแท็กซี่สีชมพูหมายเลขทะเบียนททหารสเสือ 3582 วันนั้นเนี่ยรับผู้โดยสารเป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวจีน ไปส่งโรงแรมย่านสุขุมวิท 22 ค่ะ พอส่งแล้วเนี่ยได้รับผู้โดยสารนิรนามท่านหนึ่งขึ้นมา โอ้โห ท่านนี้ก็น่าชื่นชมอย่างยิ่งเลย พอขึ้นมาปุ๊บเห็นเงินกระจายอยู่เต็มเบาะหลังของรถแท็กซี่ของคุณมนตรีค่ะ ก็เลยช่วยคุณมนตรีเนี่ย โทรหาโรงแรม หลังจากทราบว่า ไปส่งที่โรงแรมอะไรนะคะ ปรากฏทางเจ้าหน้าที่โรงแรมก็บอกว่ายังไม่ได้รับแจ้งเลยว่ามีใครทำอะไรหายแล้วมาแจ้งที่เคาน์เตอร์ไว้ไม่มี ก็เลยช่วย เอาเงินเนี่ย ใส่ถุงเอาไว้ คุณมนตรีเองก็ไม่รอช้าด้วยความที่เป็นแฟนรายการสวพ FM91 เราก็โทรมาที่หมายเลข 1644 โทรฟรี บอกว่าเก็บเงินได้ของนักท่องเที่ยวได้ ช่วยตามหาเจ้าของหน่อย มาฟัง ความในใจของคุณมนตรีแซ่ตั้งกันค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
รับผู้โดยสารจาก ถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญห้วยขวางฮะ ไปส่งที่โรงแรมหนึ่งที่สุขุมวิทซอย 22 เมื่อผู้โดยสารสองท่านนี้ลงไปแล้วผมก็ไม่ได้มองแล้วฮะแล้วผมก็เลี้ยวออกมาถึงหน้า ห้างสรรพสินค้าแถวนั้นมีคนโบกผมสองคน ผู้โดยสารเปิดประตูมา ผู้โดยสารก็ตกใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเงินอยู่เต็มเบาะหลังหมดเลย ตกใจแล้วขึ้นมาก็เลยช่วยกันนับฮะแล้วผมก็เลย แจ้งมาสถานีวิทยุสวพเพื่อจะนำส่งคืนนะฮะแล้วก็นำคืนส่งไปในภายในวันนั้นเลยฮะตอนบ่าย แล้วเพื่อจะให้หาตามหาเจ้าของเงินนะครับ ตอนนั้นผมก็คิดถึงว่าผมจะแจ้งสวพฮะเพราะว่าผมเคยคืนของที่นี่อยู่แล้วครั้งหนึ่ง
อืม
ฮะผมก็เลยคิดถึงสวพก่อนเพราะปกติผมฟังสวพอยู่แล้วไงฮะแล้วก็เลย
ค่ะ ค่ะ
มันคืนในบ่ายวันนั้นเลยครับ
ค่ะ คุณมนตรี ทราบว่าครั้งที่แล้วที่มาส่งเป็นกระเป๋าหลุยส์วิตตอง
อ๋อครั้งที่แล้วผมส่ง หลุยส์วิตตอง
อืม
มีเงินดอลลาร์อยู่200ดอลลาร์มี
อืม
เงินบาทไทยประมาณ800ฮะเป็นนักกีฬา
เออราคาอืม
ฮะผมเคยคืนท่านไป มาหลายปีก่อนนะฮะ
นักกีฬาเทควันโดไหมหรืออะไรเออเทควันโดจำได้จำได้ค่ะ
ใช่ครับ นักกีฬาเทควันโดฮะ
เออ
แล้วก็คืนส่งผมก็ฟังสวพมาตลอดไงฮะ
发现钱丢了，然后后面还是有一点着急，但是我觉得应该找不回来了，所以就没有抱太大的希望。
ก็คือทางคุณหยางนะคะได้บอกว่าตอนแรกที่ทำตกอะเพิ่งมารู้ประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะว่าได้ทำตกแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยว่าจะทิ้งไว้แท็กซี่ที่ไหนหรือไม่รู้รายละเอียดเลยก็เลยตอนแรกเนี่ยแบบรู้สึกแบบ ไม่ได้หวังว่าจะได้คืนนะคะเพราะว่าเขาจำรายละเอียดอะไรไม่ได้เลยอะค่ะ
我现在非常的开心，然后我也非常的感谢司机，他拾金不昧的精神舍己为人，然后把这个钱还给到我。然后呢，我也感谢酒店，酒店热情的帮助，然后帮我找回了这个钱。
ก็คือคุณหยางบอกว่าเขารู้สึกขอบคุณมากๆนะคะที่ คุณมนตรีนะคะได้เป็นคนดีนะคะได้พยายามที่จะ คืนเงินนะคะโดยการติดต่อไปหลายๆที่เลยไม่ว่าจะเป็นทางสถานีสภ.FM91 นะคะแล้วก็ให้ทางสภ.91เนี่ยเป็นคนช่วยประสานนะคะกับทางโรงแรมเพื่อตามหาเจ้าของนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่า ขอบคุณมากๆเพราะว่าระหว่างเหตุการณ์เนี้ยมีหลายคนที่พยายามช่วยเขามากๆเพื่อให้ได้รับเงินคืนนะคะ
โอเค
非常感谢，
ขึ้นไป
谢谢。
ผมสูตรใหม่
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องแบบนี้ไม่ใช่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ เงินที่เห็นอยู่ในเบาะหลังของรถแท็กซี่ของคุณมนตรีแซ่ตั้ง ไม่ได้มีเอกสารใดๆระบุไว้เลยว่าเป็นของใคร แต่คุณมนตรีเนี่ยความคิดก็คือไม่ได้คิดว่าจะเก็บเอาไว้เป็นเจ้าของ อยากจะคืนเจ้าของให้เร็วที่สุด มันเป็นทุกขลาภมันไม่ถูกต้องนี่คือคำพูดของคุณมนตรี และคุณมนตรียังบอกว่าเอาของเข้าไปเนี่ยมันกินได้หรอกนะแต่มันนอนไม่หลับ นี่แหละค่ะ จิตใจที่ดีงาม จิตใจที่งดงามของคุณมนตรีแซ่ตั้ง ซึ่งคุณมนตรีทำความดีครั้งนี้เนี่ย ความดีนั้น ไม่ได้ได้เฉพาะคุณมนตรีคนเดียว แต่เราคนไทยทั้งประเทศได้รับความดีงามนี้ด้วย ชื่อเสียงของประเทศไทยขจรกระจาย ใน เรื่องราวของคนดีมีน้ำใจ ขอบคุณคุณมนตรีแซ่ตั้งนะคะ ที่ทำความดี ครั้งนี้ และในครั้งก่อนๆที่ผ่านมาด้วยเหมือนกัน พร้อมทั้งในครั้งต่อๆไปที่จะทำความดีสืบทอดได้ค่ะ ขอบคุณคุณมนตรีที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะคะ วันนี้โอป้าหาเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟัง แล้วพบกันใหม่ค่ะ โอป้าหาเรื่อง FM91 Trafficpro แล้วพบกันค่ะ